มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แก้บนท้าวเวสสุวรรณหลังถูกรางวัลสองรอบติดค่ะ เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวสมคิด ชาวอำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา หนึ่งในชาวบ้านที่เดินทางมากราบไหว้บูชาท้าวเวสสุวรรณ ที่ประดิษฐานอยู่หน้าศาลาวัด บ้านมาระ ตำบลดอนชมพู อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ซึ่งมีชาวบ้านจากทั่วสารทิศนะคะ เข้ามากราบไหว้ขอพร จุดประทัดแก้บนแล้วก็หาเลขจุดธูปเสี่ยงทายเป็นจำนวนมาก โดยวันนี้นางสาวสมคิดนะคะ มาทำการแก้บนด้วยไข่ไก่สด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ฟอง ไข่ต้ม เก้าสิบเก้า ฟอง แล้วก็น้ำแดง เก้า ขวดค่ะ หลังจากมาขอพรให้ถูกรางวัลสักครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งประสบผลสำเร็จตามที่ขอเอาไว้ ถูกรางวัลเป็นเงินกว่า สองแสน บาทค่ะ จึงมาแก้บนตามที่บนบานเอาไว้ ถ้าหากถูกอีกจะมาแก้บนด้วยไข่ต้มแล้วก็น้ำแดง จากนั้นเกิดปาฏิหาริย์นะคะ ผลปรากฏว่าถูกติดต่อกันสองรอบแล้วค่ะ นางสาวสมคิดกล่าวว่า ซึ่งวันนี้หลังจากแก้บนเสร็จแล้วตนเองจะนำไข่ไก่ทั้งหมดไปแจกให้กับชาวบ้านนะคะ เพื่อเป็นการทำบุญต่อ โดยเลขเสี่ยงทายที่ได้จากก้านธูปก็คือเลข แปดเก้าศูนย์ หลังจากนี้จะนำเลขที่ได้ไปซื้อในรอบต่อไปอีกครั้ง ทางนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ